สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปไหว้พระเจ้าปู่ศรีสุทโธและพระเจ้าย่าศรีปทุมมานาคินีค่ะ ที่วัดหนองมโนรมตำบลทองหลางอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในวัดแห่งนี้นะคะ จะมีความร่มรื่นมากเนื่องจากว่าทางเข้าวัดด้านหน้านะคะ มาถึงก็จะเห็นสระน้ำขนาดใหญ่อยู่หน้าวัดเลยค่ะ และก็จะเจออุโมงค์ทางเข้าซึ่งเป็นอุโมงค์ต้นไม้ นั่นก็คือต้นกัลปพฤกษ์ดอกสีชมพูค่ะ ถ้ามาในฤดูหนาวทุกคนจะได้เห็นทางเดินแห่งนี้นะคะ เป็นสีชมพูไปทั้งหมดเลยค่ะทุกคน และที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะก็คืออุโบสถเรืองแสงนั่นเองค่ะทุกคนและภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืนนะคะจะมีความเรืองแสงสวยงามมากๆเลยค่ะ และด้านในอุโบสถนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือไหว้บูชากันอยู่ด้านในอุโบสถเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ด้านในอุโบสถนะคะ จะมี ภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากๆเลยค่ะ อยากเรียนเชิญให้ทุกคนมาทำบุญและแวะมาเที่ยวที่นี่ค่ะ คือเรามาแล้วเราเกิดความประทับใจเราก็เลยอยากชวนเพื่อนๆมาทำบุญและแวะมาเยี่ยมชมค่ะ นี่นะคะ องค์พญานาคที่วัดหนองมโนรมนะคะ อยู่ที่อำเภอจักราชค่ะ วัดกำลังก่อสร้างนะคะ นี่ เรียนเชิญทุกคนมาทำบุญนะคะ นี่คือภาพประติมากรรมนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน อยากเชิญทุกคนมาทำบุญนะคะ นี่ หลวงพ่อท่านกำลังทำนู้นถ้ำปิดวาจานะคะ ฝั่งนู้นอยู่ใต้ต้นโพ และจุดนี้เป็นภาพวาดฝาผนังสวยงามมาก ค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะทุกคน อยากชวนทุกคนมาทำบุญนะคะ นี่ องค์พญานาค และฝั่งนี้ จะเป็น บ่อน้ำหน้าวัดนะคะ เนี่ยค่ะต้นไม้ ตรงหน้าเรานะคะ ถ้ามาฤดูหนาว สวยมาก ดอกสีขาวชมพูนะคะ ที่นี่ กระปะพฤกษ์ สวยงามมากค่ะทุกคน อยากเชิญชวนมาทำบุญ อุ๊ย อุ๊ย นี่เราเจอค่ะ นี่เราเจอ น่าจะเป็นต่อหรือแตนเนี่ยร่วงลงจาก ต้นไม้นะคะ ธรรมชาติมาก ตรงนี้เย็นมากค่ะทุกคนทิ้งไว้ที่เดิม ตรงนี้เย็นมาก นี่ รอบๆวัดนะคะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นป่ามันสำปะหลัง มีบ้านคน มีป่าอ้อย นี่ป่ามัน นี่คุณ ดูนะคะ นี่ ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาว ตรงนี้จะเป็นสีชมพูทั้งถนนนะคะ เดี๋ยวถ้าเข้าฤดูหนาว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูดอกไม้ที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมาก นะคะ และอีก จุดหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกจุดหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวถ้าดอกไม้บานนะคะ เราจะพาทุกคนมาดูอีกรอบ นี่ ซึ่ง มีความน่าสนใจไปกว่านั้นคือด้านหลัง ตรงนี้นะคะ นี่ เป็นทางรถไฟนะคะ ซึ่ง มาจาก กรุงเทพสระบุรีนะคะ กรุงเทพสระบุรีจะอยู่ฝั่งนี้ นะคะ ฝั่งนี้ฝั่งขวามือ กรุงเทพสระบุรี เมืองนครราชสีมานะคะ นู่นวิ่งไปนู่น จักราชบ้านเรานะคะอำเภอจักราช แล้วก็เลยไปอีกจะเป็น นู่นสิ้นสุดไปทางอุบลราชธานีค่ะ นี่เป็นรถไฟการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยด้านหลังนะคะ เราเคยนั่งรถไฟมาแล้วเห็นวิวฝั่งนี้นะคะ ตอนนั้นเรานั่งรถไฟมาก็จะเห็นดอกไม้นี่ค่ะ อุโมงค์ต้นไม้ตรงเนี้ย นะเป็นสีชมพูสวยงามมาก นะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเดี๋ยวเรานำภาพมาให้ชมเพิ่มเติมนะคะ แต่ตอนนี้เราอยากเชิญชวนทุกคนมาทำบุญที่วัดค่ะ รังต่อหรือรังแตนหรือรังผึ้งมีใครรู้บ้าง แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าแล้วว่าน่าจะเป็นรังแตนปะทุกคน รังแตนไหม หรือมันคือรังต่อดูยังไงอะรังแตนกับรังต่อแต่ไม่ใช่รังผึ้งแน่นอนค่ะ รังผึ้งจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เนาะใครรู้บ้างคะว่าอันนี้เป็นรังแตนหรือรังต่อ เม้นมาบอกเราหน่อยนะคะเราซึ่ง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือรังอะไร โอเค นี่คือฝักของต้นกะลาปะพฤกษ์นะคะ ใบดอกสีชมพู สีขาวนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวมันแก่เราจะมาเก็บเอาไปปลูกบ้านเรา
มันยังไม่แก่นะ
ยังมันยังไม่แก่นี่ ทุกคนนี่ ถ้าเป็นฤดูหนาวสวยมาก นี่จะมีความสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเข้า
โอ้มีมะพร้าวเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกรอบนึงนะคะ
ไป
มาขอพระ
ไปไหว้พระก่อน
มาขอพระไปปลูกที่บ้าน นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมความสวยงามด้านในนะคะ นี่คือ ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคน ขนาดยังสร้างไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ดูสิ ภาพ เราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญ เราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวัดนี้ เนี่ยทุกคน สวยมาก นี่เฮ้เห็นไหม เห็นไหมว่ากำแพงเป็นรูปช้างทั้ง นี่ ทั้งโบสถ์เลย ไหนน่ะ ข้างในเหรอโอ้เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ
โยมเขาเปิดประตูให้ อยู่ด้านหน้าทำไปหน้า
มันก็ไทยดกเปิดให้
ทำไมเข้าใจดีเปิดให้เราใช่หรอ
เออ
นี่
เทียบไม่เทียบ
เดี๋ยวเราทำบุญกันนะคะทุกคน
ไลฟ์สดเข้า
เปิดตรงนี้หน่อย โอ้
เปิดพัดลมให้ด้วย
โอ้ยขนลุก โอ้ยขนลุก โอ้ยสวยมากทุกคน โอ้ยจิตรกรรมฝาผนังก็สวยโอ้ยฉันยังขนลุกไม่หายเลยนี่ กินนารีเล่นน้ำ โอ้ยสวยงามดูสิ วรรณคดีไทย โอ้ยขนลุก คน นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ พญานาคเล่นน้ำ โอ้ยขนลุก สวยมากทุกคน ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงคะ ถ้าใครอยากมาตามเรามาได้เลยนะคะทุกคน หลายคนบอกจักราชไม่เห็นมีอะไรเที่ยวเลย ลองมาจ้าวัดหนองมโนรมบ้านเองเนาะ แล้วก็วัดป่าจักราช เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาคลิปวัดป่าจักราชมาให้ดูจ้า บ้านเองมันก็ซ้ำนี่แหละ เองนี่แหละที่ช่วยกันให้มันดูมีคุณค่าเนาะ